สวัสดีค่ะ ในนามของตึกภูมิสิริ 17C โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอสาธิตวิธีการดูดเสมหะในคนไข้ที่มีหลอดคอนะคะ หลักการในการดูดเสมหะที่สำคัญมีอยู่ 2 อย่างก็คือ 1. การประเมินปริมาณเสมหะของคนไข้ก่อนที่จะดูดเสมหะ 2 คือการดูดเสมหะให้ถูกวิธีนะคะ ก่อนที่เราจะดูดเสมหะคนไข้เนี่ย เราจะต้องประเมินว่าปริมาณเสมหะของคนไข้มีมากหรือน้อยแค่ไหนนะคะ โดยการฟังจากเสียงไอของคนไข้แล้วก็เสียงเสมหะที่เราได้ยินนะคะ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการดูดเสมหะว่าเราควรที่จะต้องดูดในกี่ครั้ง และระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ การดูดเสมหะเนี่ยควรจะทำก่อนที่จะให้อาหารทางสายยาง หรือว่าในเวลาที่มีเสมหะณขณะนั้นๆ สามารถดูดได้เนาะ โดยเราจะดูดเพื่อที่ป้องกันว่าเวลาคนไข้ทานอาหารทางสายยางเนี่ยเขาจะสำลักหรือว่าไอในขณะกินข้าวนะคะ การดูดเสมหะนะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นเราต้องล้างมือให้สะอาดนะคะด้วยการใช้แอลกอฮอล์นะ ล้างมือ หลังจากนั้นนะคะ ใช้อุปกรณ์เป็นเซตดูดเสมหะ อันนี้จะเป็นแบบที่มีถุงมือแล้วก็สายดูดเสมหะอยู่ในตัวแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ แกะออกมานะคะ ด้านในจะเป็นถุงมือสะอาดปราศจากเชื้อ แล้วก็สายดูดเสมหะนะคะ เวลาจะหยิบถุงมือออกมา เราจะหยิบจากส่วนด้านล่างขึ้นมานะคะ โดยที่ไม่สัมผัสตรงที่ปลายถุงมือ ใส่เข้าไปในมือด้านที่ถนัดนะคะ หลังจากนั้นใช้ด้านที่ใส่ถุงมือแล้ว หยิบสายดูดเสมหะขึ้นมานะคะ เราจะตั้งเครื่องนะคะ โดยใช้แรงดันในการดูดเสมหะอยู่ที่ประมาณ 120-140 นะคะ ในคนไข้ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ หลังจากนั้นใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกนะคะ เช็ดบริเวณสายที่เราจะดูดเสมหะนะ แล้วก็ต่อจุกของสายดูดเสมหะเข้ากับสายนี้นะคะ ตรงนี้จะมีรูเปิดนะคะ ใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดปิดแล้วก็เปิดนะคะ เพื่อดูดเสมหะในแต่ละครั้ง การปิดคือการดูดเสมหะ การเปิดคือเราไม่ดูดเสมหะนะคะ หลังจากนั้นใส่สายดูดเสมหะเข้าไปในหลอดคอคนไข้นะ โดยใส่สายไปนะคะ จนรู้สึกว่ามันติดไม่สามารถใส่ต่อไปได้แล้ว หลังจากนั้นให้ถอยสายออกมาประมาณ 1-2 เซนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้สายเนี่ยชนกับผนังหลอดคอของคนไข้ตอนที่เราจะดูดเสมหะ หลังจากนั้นเมื่อถึงตำแหน่งที่เราจะดูดแล้วให้กดปิดสายดูดเสมหะนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆถอยสายออกนะคะ พร้อมกับหมุนสายไปด้วย เพื่อที่จะได้สามารถดูดเสมหะรอบๆหลอดคอได้นะคะ ในการดูดเสมหะแต่ละครั้งไม่ควรเกิน 15 วินาทีนะคะ เพราะว่าการดูดเสมหะเนี่ย มันเท่ากับว่าเป็นการดูดออกซิเจนของคนไข้ออกมาด้วย หลังจากดูดเสร็จเนี่ยก็ให้คนไข้ได้พักเพื่อที่จะหายใจนะคะ ประมาณ 5-10 วินาทีนะคะ หลังจากนั้นถ้ายังมีเสมหะอยู่เนี่ยให้ดูดซ้ำอีกรอบนึงนะคะ หลังจากดูดเสมหะเสร็จแล้วให้ประเมินปริมาณเสมหะของคนไข้หลังดูดเสมหะนะคะ ถ้าไม่มีเสมหะแล้วก็ให้เก็บสายนะคะ พับสายที่ใช้แล้วเอาไว้ในมือ แล้วก็ใส่ถุง ครอบถุงมือเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นอันที่ทิ้งก็ทิ้งในถังขยะได้เลยนะคะ สายที่เราดูดเสมหะเสร็จแล้วนะคะ ให้ล้างด้วยน้ำต้มสุกนะคะ เพื่อให้เสมหะที่ค้างอยู่ในสายเนี่ยหล่นลงไปในถังเก็บเสมหะนะคะ หลังจากนั้นก็พับเก็บสายแล้วก็ปิดเครื่องดูดเสมหะได้ค่ะ หลังดูดเสมหะเสร็จนะคะ ก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับในคนไข้ที่ไม่มีหลอดคอนะคะ เราก็จะดูดเสมหะโดยที่เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเปิดทางเดินหายใจของคนไข้นะคะ ทำให้เราสามารถดูดเสมหะในคอของคนไข้ได้นะคะ โดยวิธีการใส่อุปกรณ์เนี่ยก่อนที่จะใส่นะคะ เราจะหงายอุปกรณ์ขึ้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นใส่เข้าไปในช่องปากของคนไข้ แล้วก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยกดลิ้นของคนไข้ลงนะคะ เพื่อเปิด บริเวณช่องว่างในปากให้เพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นกลับอุปกรณ์นะคะ ให้เป็นไปตามแนวโคนลิ้นของคนไข้แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ อุปกรณ์นี้ จะทำให้เราสามารถดูดเสมหะได้ลึกขึ้นกว่าในช่องปากนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มการดูดเสมหะกันนะคะ ก็จะล้างมือก่อนที่จะดูดเสมหะคนไข้นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูดเสมหะคนไข้นะคะ ภายในเนี่ยจะมีเป็นสายดูดเสมหะ แล้วก็ถุงมือที่สะอาดปราศจากเชื้อนะคะ บริเวณข้างในเนี่ยจะสะอาดปราศจากเชื้อแล้ว เวลาหยิบถุงมือนะคะ เราก็ต้องหยิบจากภายนอกอย่างนี้นะคะ แล้วก็สวมเข้าไปในมือด้านที่ถนัดนะคะ หลังจากนั้นใช้ด้านที่มีถุงมือหยิบสายดูดเสมหะขึ้นมานะคะ จากนั้น เครื่องดูดเสมหะเราจะตั้งแรงดันเอาไว้ที่ 120-140 มิลลิเมตรปรอทในคนไข้ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เปิดตัวเครื่องขึ้น หลังจากนั้นต่อสายของเครื่องเนี่ย เข้ากับสายตัวนี้นะคะ โดยเราจะใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกนะคะ เช็ดบริเวณสายดูดเสมหะก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะต่อสายเข้าด้วยกันนะคะ การดูดเสมหะในแต่ละครั้งนะคะ เราจะใช้ปุ่มนี้เป็นการควบคุม การใช้นิ้วโป้งกดปิดคือการดูดเสมหะนะคะ พอปล่อยก็คือเราไม่ดูดเสมหะ การดูดเสมหะในคนไข้ที่มีหลอดคอนะคะ เราจะใช้หลักการเหมือนกันก็คือเราจะใส่สายดูดเสมหะเข้าไปในช่องว่างตรงนี้นะคะ ใส่สายเข้าไปจนรู้สึกว่าติดไม่สามารถใส่เข้าไปต่อได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นถอยสายออกมา 1-2 เซนติเมตร เพื่อป้องกันไม่ให้สายดูดเสมหะเนี่ยไปชนกับผนังหลอดคอคนไข้นะคะ หลังจากนั้นใช้นิ้วโป้งกดปิดรูตรงนี้นะคะ เพื่อดูดเสมหะแล้วก็ถอยสายออกมา ช้าๆ แล้วก็หมุนสายไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะดูดเสมหะรอบๆได้นะคะ การดูดเสมหะในแต่ละครั้งไม่ควรเกิน 15 วินาทีนะคะ เพราะว่าการดูดเสมหะเนี่ยคือการดูดออกซิเจนของคนไข้ออกมาด้วยเนาะ แล้วก็พักให้คนไข้หายใจประมาณ 5-10 วินาทีนะคะ แล้วถึงจะดูดซ้ำอีกรอบนึง การดูดเสมหะมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ปริมาณของเสมหะคนไข้ในแต่ละครั้งนะคะ หลังจากเราประเมินแล้วว่าคนไข้ไม่มีเสมหะนะคะ หลังจากนั้นให้เก็บสายดูดเสมหะทิ้งถังขยะได้นะคะ โดยรวบสายเอาไว้ในมือแล้วก็ถอดถุงมือทิ้งถังขยะได้เลยนะคะ หลังจากนั้นตัวสายที่มีเสมหะค้างๆอยู่เราก็จะล้างสายโดยน้ำต้มสุกธรรมดานะคะ เพื่อไล่ให้เสมหะในสายเนี่ยเข้าไปที่ถังเก็บเสมหะนะคะ หลังจากนั้นก็พับเก็บสายแล้วก็ปิดเครื่องได้ตามปกตินะคะ เสร็จแล้วให้เราถอดอุปกรณ์เปิดช่องทางเดินหายใจนะคะ ออกตามแนวโคนลิ้นของคนไข้นะคะ อุปกรณ์อันนี้สามารถล้างน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เก็บมาใช้ในครั้งต่อไปได้นะคะ หลังจากดูดเสมหะเสร็จแล้วให้ล้างมือให้สะอาดนะคะ หลังจากที่ดูดเสมหะเสร็จค่ะ
เครื่องดูดเสมหะ ประกอบด้วย สวิตช์เปิดปิดเครื่อง สัญญาณไฟแสดงการทำงานของเครื่อง ปุ่มปรับแรงดูด หน้าปัดแสดงแรงดูด หูหิ้ว 2. ฟิลเตอร์กรองแบคทีเรีย ฝุ่นละออง 3. สายยางดูดของเหลว 4. กระบอกเก็บของเหลวพร้อมฝา จะมีท่อ2ท่อที่ฝา ท่อที่ 1 ต่อจากสายยางดูดเสมหะผู้ป่วยเข้าสู่กระบอกเก็บของเหลว ท่อที่ 2 ต่อจากสายยางจากกระบอกเก็บของเหลวเข้ากับฟิลเตอร์กรองแบคทีเรีย วิธีใช้งานเครื่อง 1. ตรวจสอบสภาพเครื่องดูดเสมหะและอุปกรณ์ต่างๆ ให้ถูกต้องและแน่นหนา เริ่มจากการต่อกระบอกเก็บของเหลวพร้อมฝา ปิดให้สนิท 2. ต่อท่อจากฝากระบอกเก็บของเหลวเข้ากับฟิลเตอร์กรองแบคทีเรีย โดยต่อท่อกับสายยางดูดเสมหะผู้ป่วย 3. เสียบปลั๊กไฟให้พร้อมใช้งาน 4. เปิดสวิตช์ให้เครื่องทำงาน ตรวจสอบสัญญาณไฟแสดงการทำงานของเครื่อง 5. ปรับแรงดูดให้เหมาะสมกับผู้ป่วย ผู้ใหญ่ใช้แรงดูด 1-120 มิลลิเมตรประหลอด เด็กโตใช้แรงดูด 50-100 มิลลิเมตรประหลอด และเด็กเล็กใช้แรงดูด 40-60 มิลลิเมตรประหลอด ถ้าเครื่องดูดเสมหะปรับแรงดันไม่ได้ จะต้องเลือกเครื่องดูดเสมหะให้มีแรงดันเหมาะสมกับผู้ป่วย
ค่ะ ในการดูดเสมหะในแต่ละครั้งนะคะ เราก็ต้องประเมินปริมาณของเสมหะ แล้วก็สีของเสมหะในการดูดด้วยว่าปริมาณเสมหะเนี่ยกี่สาย หรือว่ามีการเปลี่ยนไปของสีเสมหะหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเสมหะเนี่ยมีการเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง สีเขียว หรือว่ามีสีแดงปนออกมาปริมาณมากนะคะ นี่ถือว่าเป็นอาการผิดปกติที่จะต้องมาพบแพทย์ก่อนนัดนะคะ